ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ ของเสาร์วันที่ 13 เนาะค่ะ 13 กันยา 2567 กับการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้แอดจะลงเป็น หลักสิบบน เนาะค่ะ หลักสิบบน 4 สูตรพี่น้อง ค่ะ คัดออกมาใหม่หมดเลยทั้งหลักสิบหลักหน่วยเนื่องจากว่างวดที่แล้ว ของเฮาหลุดเนาะค่ะ ของเฮาหลุด ที่ ชุดหลักสิบหลักหน่วยเนาะค่ะ หลุดหมดเพราะฉะนั้นคลิปนี้ขอเข้ารายการไวๆเลยเนาะค่ะเพราะว่ามันจะหลายใบแนวทางจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง ค่ะ เบิ่งคำเตือนของทางช่องก่อนเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้อง ขออนุญาตเอาใบคำเตือนออกเนาะค่ะ ค่ะ ไปเบื้องที่ หลักสิบ สูตรแรกของมื้อนี้นะคะ สูตรแรกของวันนี้ ไปไวๆแอดบ่มีวิธีทำพี่น้องแต่แอดจะมีตัวเลขแนวทางออกมาให้เบิ่งนะคะ เพราะว่าบ่มีเวลาบอกพี่น้องตามตรงเลยว่าแอดบ่มีเวลาเนาะค่ะ เวลาเฮาบ่พอเพราะฉะนั้นแค่คัดออกมา ทีละสูตรทีละสูตรแล้วก็แอดจะเอาทางเดินเลขออกมาให้พี่น้องเบิ่งจังซี่ เนาะค่ะจะได้เห็นทางเดินเลขว่าอ่ะเป็นตาจับบ่เดินจริงบ่ สถิติการเดินแอดก็จะเอาลงจังซี่นะคะ สูตร เดี๋ยวมันก็หลุดพี่น้องมันเดินบ่ดีบ่โดนมันก็หลุดเต็มที่บ่เกินมือสองมือก็หลุดแล้วนะคะก็ได้ใส่สูตรใหม่อยู่แล้ว นะคะสองมือสามมือหรือว่าคันลักษณะที่เดินไปสี่ห้ามือแล้วจังซี่ จังซี่ล่ะค่ะ1 2 3 4 5มือที่6 7 8นี่เขาคายเสี่ยงแหละถ้าเกิน3ขึ้นไปนี่ก็ไปฮอด6 7อยู่ค่ะ แต่ถ้า6 7แล้วก็เสี่ยงอีกเนาะค่ะเพราะฉะนั้น เบิ่งเอาสถิติให้เบิ่งแล้วก็ไปตามนี่เนาะค่ะ ไปตามนี่เลย เพราะว่าถ้ามันเดินแอดก็ลงให้พี่น้องเห็นนำอยู่แล้วเนาะค่ะถ้ามันไปจังใดเฮาก็ไปจังซั่นล่ะเนาะค่ะ ตามสถิติเนาะค่ะถ้าว่าเห็นทางเดินเลขเฮาก็บ่กล้าตามแอดเข้าใจอยู่ค่ะ ค่ะหลักสิบบนงวดที่1ให้ที่0 2 3 4เข้าที่เลข0ไปไว้แน่เพราะว่ามันบ่มีวิธีทำ งวดถัดมาได้5 7 8 9เข้าที่157เนาะค่ะ งวดถัดมาเนาะค่ะแต้มพอให้เห็นซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องมันจังบ่เสียเวลา งวดถัดมาได้2456เข้าที่46 846งวดถัดมา0234เข้าที่339เนาะค่ะ งวดถัดมา2456งวดที่แล้วเข้าที่67ที่หลักสิบ เพราะฉะนั้นเฮาเอาไปเป็นแนวทาง มันจะชนบ่บางครั้งชนกะบ่มากกะมีพี่น้องนะคะ ไปสูตรที่2ของหลักสิบเนาะค่ะ ไปสูตรที่2ของหลักสิบ แอดเอามา4สูตร เพื่อมันชนเพื่อได้พี่น้องนะคะขนาดชนอยู่บ่มากก็มีนะคะ0358เข้าที่605 720 7025เข้าที่157 4792เข้าที่846 0358เข้าที่339 1469เข้าที่667ของงวดที่แล้วเนาะค่ะ มันบ่ได้มีวิธีทำมันไวอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่า เฮาเฮ็ดหลายแนวเนาะค่ะ เพราะว่าสูตรถ้ามันเฮ็ดแล้วมันเข้านานๆเป็น10 20มื้อแอดบ่แพงดอกค่ะพี่น้อง แต่ลาวพัฒนานี่ อาเซียนใดๆกะเพิ่นก็หลุดคือกันเนาะค่ะก็ถือว่าหลุดง่ายนอกจากอาจารย์ใหญ่ๆเพิ่นเนาะค่ะเฮายังบ่ทันเก่งเฮาเลยต้องใส่สูตรนี้เนาะ ค่ะงวดแรก0342เข้าที่605 5897เข้าที่157 2564เข้าที่846 0342เข้าที่339 2564เข้าที่667เนาะค่ะ อันนี้คือสูตรหลักสิบบนเนาะค่ะ งวดนี้ได้แล้วบ่ได้ขานให้พี่น้องฟังได้ไปไวๆเลยได้3675เนาะค่ะ3675แอดเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาจะเอามาเทียบชนอยู่เนาะค่ะเฮาก็เลยคิดว่าจะสรุปเบ้า ในช่วงสุดท้ายที่เดียวเนาะค่ะ0792เข้าที่605สูตรมันหลายพี่น้องยังมีสูตรที่มันเดินอีกบ่หน่อยในช่องเนาะค่ะสูตรได้หลุดคือแอดเอาออกอยู่แล้วพี่น้องก็ตามจังซั่นเอาเด้อ ถัดมาได้3025สูตรเฮามันหลายเนาะค่ะสูตรหลาย แต่สูตรใดมันจะเดินจะเลือกสูตรที่มันเดินออกมาถือบ่พี่น้อง6358เข้าที่339 9681เข้าที่667เข้าที่หลักสิบงวดนี้ทำแล้วได้5247ไปเบิ่งที่นี่มันจะชนกันบ่ชนแล้วมันสิมาบ่พร้อมเด้ค่ะ ก็ถือว่าเฮ็ดดีที่สุดแล้วเนาะพี่น้องถ้ามันบ่มาก็ถือว่าดวงวาสนาของแอดนี่ล่ะเนาะค่ะ สูตรนี้ก็เดินจริงแบบนี้ ทุกสูตรยังบ่ทันหลุดเด้อค่ะพี่น้องยังไม่หลุด แต่แอดจะเอา เทียบไกลห่างกันแล้วมันจะบ่เห็นทางเดินเลขเนาะค่ะ นะคะ มันจะไปเห็นทางเดินเลขเพราะว่าเขามีหลักหน่วยอยู่ในคลิปเดียวกันนี่นะคะ ที่หลักหน่วยบน พี่น้อง เนาะค่ะเดี๋ยวแอดใจพี่น้องแคปเอาเนาะค่ะ สี่สูตรหลักสิบบนลาวพัฒนาแคปเอาเด้อค่ะ แคปเอาเลยเนาะค่ะ ตอนนี้ชนกันที่5ทั้ง4สูตร7ก็4สูตร นอกนั้นกะป้าปลายเนาะค่ะ มี5กับ7นอกนั้นอย่างละ2เนาะค่ะอย่างละ2 3ก็2 2ก็2เนาะค่ะ2ก็2สรุปก็คือหลักสิบบน ฟันไว้ที่5กับ7ลาวพัฒนามือแรงจะมีบ่ เอาพี่น้องแคปเอาแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะไปที่หลักหน่วยบน เนาะค่ะ ที่หลักหน่วยบน นะคะ เวลามันคือสิเบิดแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ไปเลยเนาะ ยาวจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะ ไปที่ หลักหน่วยบน941อันนี้ผิดเนาะค่ะ หน่วยถัดมา729เข้าที่เลข7งวดถัดมา496เข้าที่เลข6งวดถัดมาก็496เข้าที่เลข9งวดที่แล้ว274เข้าที่เลข7ที่หลักหน่วยบนเนาะค่ะ เข้าที่เลข7งวดนี้ผิดคือเอาออกมาอยู่แอดเอาความจริงมาให้เห็นเนาะค่ะ เอาความจริงมาลงให้เห็นว่ามันหลุดตอนใด มันเดินตอนใดเนาะค่ะ แนวทางบ่มีการดราม่าแก้ไขตัวเลขจักหมองเนาะค่ะพี่น้องเอาตามเห็นตามมีตามจริงเลยเนาะ5230เข้าที่เลข5ที่หลักหน่วย0785เข้าที่เลข7ที่หลักหน่วย ถ้าไปหลักสิบหลุดเด้อพี่น้องค่ะ8563เข้าที่เลข6ที่หลักหน่วย9674เข้าที่เลข9ที่หลักหน่วย2907เข้าที่เลข7ที่หลักหน่วย เดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้งวดนี้ทำแล้วได้2907ชน9แล้วที่2สูตรที่หลักหน่วยบนเนาะค่ะ5604เข้าที่เลข5ที่หลักหน่วย6715เข้าที่เลข7ที่หลักหน่วย6715เข้าที่เลข6ที่หลักหน่วย0159เข้าที่เลข9ที่หลักหน่วย2371เข้าที่เลข7ที่หลักหน่วยงวดนี้ทำแล้วได้4593ชน9อีกสูตรหนึ่ง ที่หลักหน่วยบนค่ะ 512 เข้าที่เลข 5 ที่หลักหน่วย 734 เข้าที่เลข 7 ที่หลักหน่วย 956 เข้าที่เลข 6 ที่หลักหน่วย 390 เข้าที่เลข 9 ที่หลักหน่วย 178 เข้าที่เลข 7 งวดที่แล้วเนาะค่ะ งวดนี้ทำแล้วได้ 9 5 6 ส้นเก่าทั้ง 4 สูตรบ่พี่น้อง เดี๋ยวแอดจะเอาลงกลางให้เบิ่งเนาะค่ะ ชน 9 ทั้ง 4 สูตร วิธีทำบ่ต้องเบิ่งดอกพี่น้อง เพราะว่าเขาไม่ได้เดินนานขนาดนั้นเนาะค่ะ เดี๋ยวกะหลุดพี่น้อง ยังไม่หลุดสักสูตรเนาะค่ะ จับเทียบกัน เพราะว่าอยากพี่น้องเห็นทางเดินเลขเนาะค่ะ ทางเดินเลขว่ามันเข้าจักมือจักมือเนาะ ยังบ่หลุดจักสูตร มื้อนี้จะหลุดบ่หรือจะมาครบเนาะค่ะ กะบ่มีไผรู้เนาะค่ะ พี่น้อง เฮาเฮ็ดตามสูตรเนาะค่ะ แอดก็พยายามหาแนวทางที่คิดว่ามันใช่ล่ะค่ะ พี่น้อง มาให้พี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้ามาแล้วมันบ่แม่นกะต้องขอโทษขออภัย FC พี่น้องเด้อค่ะ ซึ่งเฮาก็พยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวสิให้พี่น้องแคปเอาเนาะค่ะ สิให้แคปเอา แนวทางหลักสิบบน ลาวพัฒนา หลักหน่วยบน โอ้ยเนาะค่ะ อันนี้หลักหน่วยชนกันอยู่ที่ 9 ทั้ง 4 สูตร รอง 5 มา 2 สูตร 4 กับ 2 สูตรเนาะค่ะ นอกนั้นก็คือประปราย หลักหน่วยจับที่ 9 รอง 5 ก็แล้วกันเนาะพี่น้อง เด่น 9 รอง 5 กับ 4 ถัดไปเนาะค่ะ เอาแคปเอาเด้อค่ะ หลักสิบ หลักสิบเราฟันไว้ที่ 5 กับ 7 ที่บน หลักหน่วย 9 กับ 4 ก็แล้วกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะมันจะชน 5 ถ้ามันเบิ้ลพี่น้องก็จับเอา เบิ่งใส่กับช่องใหญ่ๆเพิ่นว่าตัวเลขมันเป็นตามาบ่นะคะ หลักหน่วยฟันไว้ที่ 9 กับ 4 3 มีตัวเดียวกะเคยมาเด้พี่น้อง ไม่ชน มาตัวบ่ชนกะมีดูเนาะค่ะ จับหน่วยไว้ที่ 9 กับ 4 จับ 10 ไว้ที่ 5 กับ 7 ที่บน เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามารับชม ซอยแอดกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ